แฮชแท็กฝนตกค่ะ
เฮลโล สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี พี่น้องสาวลาวเฮาแล้วก็ เอฟ ซี พี่น้องสาวฝั่งไทยนำเด้อมื้อนี้กะฝนตกเนาะพี่น้องที่สปปลาวเฮาฝนตกมาสองมื้อแล้วเนาะเมื่อคืนนี้ก็ตกเนาะมื้อนี้ก็ตกอีกแล้วจ้าพี่น้องก็โคตรดีใจเลยเนาะถึกใจพ่อแม่ประชาชนหลายฝนตกมาพี่น้องค่ำคืนนี้น้องหลากะว่าสิพาพี่น้องไปหาไต่เนาะไปหาการกบการเขียดจ้าพี่น้องโดนๆเทื่อสิพาพี่น้องไปเนาะ อีกอย่างน้องหลาก็บ่ฮู้ว่ามันสิมีหรือบ่เนาะเพราะว่าน้องหลาบ่เคยไปไต่เขียดจักเทื่ออยู่อัตตปือเนาะพี่น้องเพราะว่าแต่ละคลิปในที่น้องหลาเฮ็ดไปไต่ไปการกบการเขียดก็คือตอนอยู่ปากเซเนาะแต่ว่าอยู่อัตตปือเนี่ยยังบ่ทันเคยพาพี่น้องไปจักเทื่อก็สิลองพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะว่าอยู่อัตตปือเฮานี่สิมีอยู่บ่กบเขียดนี่พี่น้องสิลองเบิ่งว่าสิมีหรือบ่อันนี้ก็เป็นคลิปแรกมื้อแรกที่น้องหลาสิพาพี่น้อง ไปการกบการเขียดของปีนี้เนาะพี่น้องของปีสองพันยี่สิบสองนี่เนาะเออยี่สิบสามแล้ววะ <laughs> อ่าโอเคก็เลยเดี๋ยวน้องหลาสิพาพี่น้องไปหาการกบการเขียดนำกันเลยเด้อว่าสิมีหรือบ่อ่ามาพี่น้องสิพาพี่น้องมาหาไต่ ซึ่งน้ำก็บ่มีเนาะ ตอนนี้น้ำก็ไม่มีค่ะ เฮาสิได้อยู่บ่ กบเขียดนี่อุ้ยมิดนะ <laughs> บ่มีน้ำมีนายเลยพี่น้องฝนตกครั้งแรก แน่มันตกแต่เว้นเนาะ ยานว่าบ่ได้กบได้เขียดดอกจ้า สิมาการกบการเขียดครั้งแรกเลยอยู่ที่สปปลาวเฮาเนาะ ฝนตกอ่ามื้อแรกที่สปปลาวเฮาเฮากะ สิพาพี่น้องมาหาการกบการเขียดเด้อบัดทีนี้ แต่ว่าคือบ่เห็นอีหยังเลยเนาะพี่น้อง เฮ้ยมาเสียเวลาซื่อๆบ่จักนี่ บ่มีเลยเจ้ามันบ่มีเลยเนาะมิด นะบ่มีฮอดตากบตาเขียดเลยพี่น้อง มื้อนี้สละก็มากับพี่เอื้อยเนาะ มาสองคนจ้า มาหาการกบประสานแต่กะ บ่เห็นฮอดกบฮอดเขียดเลยพี่น้อง น้ำก็บ่มี สิมีเขียดจังไดบัดนี้งงคือกันเด้ ก็พากันนั่งงงอยู่นี่แหละ <laughs> อยู่บ้านเฮานี่มันอึดแน่นะพี่น้องเอ้ยคันอยู่บ่แม่นตังเว้าเนาะคันแถวน้องลาพาพี่น้องไปอยู่แถวปากเซไปหาหั่นมีได้พี่น้องแถวน้องลาอยู่อยู่พุ่นเนาะอันนี้ละมิดเลยบ่มีหยังตากบตาเขียดก็บ่เห็นเลยพี่น้องมันบ่มีน้ำเนาะคันมีน้ำก็คือสิมีนี่บ่มีน้ำมีในเลยจ้าไปหาการกบมื้อนี้ก็ได้น่าติแบบเกียดแบบกบแน่นอดังลุยขอให้เป็นกบเด้ออันนี้เด้อหันมันมุบตาแล้วแวบหนึ่งมันอยู่ใสเนาะมันลี่แล้วน่าจะเป็นกบเขียดตัวน้อยจ้าไม่ใช่กบจ้าเขียดจ้าทุกคนได้เขียดตัวหนึ่งนี่ <laughs> มาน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 ได้เขียดตัวหนึ่งฮะตัวหนึ่งแหกมานแหกมานมานมานบัดนี้ให้เห็นบักลายๆเลยต่อไปให้เห็นบักลายๆเลยว่าซ่านแหกมานแต่ตัวหนึ่งพี่น้องบ่มีเนาะหอดตามก็บ่เห็นเลยฉันต้องได้กลับแน่ๆค่ะ <laughs> บ่เห็นตากบตาเขียดเลยจ้าทุกคนมันอึดปานนี้บ่อยู่บ้านเฮา
เวิร์บแล้วอยากได้คมดี
ยาวให้เลย
โอ้เรบีเตะสักคมดี
นี่ก็มัดเขียดละยือตา <laughs> นักละยอมมาเชเห็นอีกตัวหนึ่งจ้าเห็นอีกเห็นอีกนี่เลยจึบมานสองโตแล้วพี่น้องนี่ฮะปฏิบัติไอ้สะฮึก็ก็ก็อนมานี่เตโอโนโอโนว่าสั้นเดี๋ยวเขียดเฮาสิไปเลยยาละวายไปพี่น้องไปหาการกันบ่ค่อยมีเนาะอันนี้ขอให้แม่นเด้ออันนี้เด้อขอให้เป็นกบซาจากโตหนึ่งนี่
เกินละ
อืมแมงมุมเจ้า คิดว่ามันสิเป็นกบสุดท้ายมันเป็นแมงมุมว่าซั่น ตาแมงมุมนี่หลายหลาย ตาเขียดนี่อึดแฮง หากว่าฉันได้ครอบครอง นี่ให้จริงจิ นี่ก็นี่แหะละมันไม่มีเลยหั่นนะ บ่แม่นบ่แหะแต่ว่ามันบ่มีอีหลี มาซื่อๆพี่น้องมาซื่อๆบ่ได้กบได้เขียดอีหยัง <laughs> ว่าไปหาไต่กบนี่พี่น้อง ได้เขียดมาสี่ห้าโตนี่เนาะ มันบ่มีพี่น้องบ้านเฮาก็อึดแบบนี้แหละขนาดว่าฝนตกเด้อนี่ฝนตกจั่งซี้ก็บ่มีเนาะ เพราะว่าน้ำอยู่นาบ่ค่อยมีเนาะฝนทางนาหั้นบ่แห้งปานใดว่าซั่นไปตกอยู่บ้านจั่งซี้นะ ก็แบบบ่มีน้ำมีในอิสังประมาณนี้พี่น้องอีกอย่างก็ แต่ว่าตั้งแต่ฝนตกมาตั้งแต่แต่ละปีสังก็บ่เคยไปไต่เขียดตั้งอยู่อยู่บ้านนี่บ่เคยไปหากบหาเขียดจักเทื่อพี่น้องปีนี้ก็เลยว่าสิลองไปเบิ่งคิดว่ามีหั้นนะพี่น้องสรุปแล้วคือ อยู่บ้านเราบ่มีกบมีเขียดเด้อพี่น้องไปจนเมื่อยนี่ ได้เขียดมา สามสี่ โตห้าโตนี่แหละมื้อนั้นสิปิ้งให้หลานกินเพิ่นบ่เคยกินเขียดจักเทื่อสิให้เพิ่นกินเนาะคือความจริงนะอยู่บ้านเราแบบว่าบ่ค่อยมีเนาะบ่ค่อยมีกบมีเขียดหั้นนะได้มาส่ำนี้ก็สิให้เพิ่นกินเพราะว่าตั้งแต่เพิ่นเกิดมาเพิ่นยังบ่ทันเคยกินเขียดว่าซั้น น้องหลานนี่ก็เคยกินแล้วได้เพราะว่าบ่ค่อยมีบ่คือแต่กี้เนาะแต่กี้หั้น แต่สมัยอีพ่ออีแม่เพิ่นก็ว่ามีได้กบเขียดอีสังอึ่งอีสังหั้นมีอยู่เนาะแต่มาฮอดปัจจุบันนี้นี่ มิดเลยบ่มีหยังเลยหั้นนะพี่น้องก็คือแบบพาพี่น้องไปหาไต่ก็ คือเห็นในบรรยากาศเลยเนาะพี่น้องบ่มีหยังเลยแบบน้ำก็บ่มีสังก็บ่มีบ่มีฮอดเสียงกบเสียงเขียดร้องซ้ำเนาะ บ่คือหม้องอื่นหม้องอื่นที่น้องหล้าเคยไปไต่อีสังหั้นน่ะก็มีอยู่ได้แบบเราบ่เห็นโตก็ยินเสียงหั้นนะร้องอันนี้บ่มีเลยแบบมิดซีรีเลยบ่มีอิหยังเกิดขึ้นเลยน้องหล้าก็เลาะป่าว่า เบิ่งจูจี้เอ้ยเบิ่งจีนูนอีสังประมาณนี้ก็บ่มีได้พี่น้องบ้านเรานี่ก็อึดแท้อึดว่าแนวกินแหมพี่น้อง คืออยู่บ้านเรานี่แนวกินนี่อึดเนาะคือแบบกบเขียดอีสังบ่ค่อยสิมีแต่ว่าหน่อไม้อิหยังหั้นเห็ดหอนตอนไก่อีสังก็พอมีอยู่เนาะคือสมัยบ่แม่นแต่สมัยแต่กี้ดอกตอนน้องหล้าคราวน้องหล้ายังน้อยซังหั้นนะ ก็มีดอกกระจอกกระเจียวเห็ดผอกเห็ดเพาะเห็ดละงอกละโงกก็มีหลายนะพี่น้องหน่อไม้หน่อตอกก็หลายแต่ว่ามาฮอดปัจจุบันนี้หั้นนะอาจจะเป็นญ้อนแบบว่าเขาดุดดินหลายโพดเนาะเขาดุดดินหลายโพดหนึ่งเขาดูดดินเขาเฮ็ดมันเขาปลูกมันอิสังประมาณนี้แล้วก็สองแบบอ่าเขาดูดดินนะเขาแบบพวกคนเวียดมาเฮ็ดเกษตรอยู่บ้านเราเนาะคนเวียดคนจีนเขามาเฮ็ดเกษตรอยู่บ้านเรานี่เขาจะดุดเอาดินไปดุดแต่ปลูกปลูกกล้วยปลูกอ้อยปลูกหมากมี่ปลูกอิสังอิสังหั้นนะพี่น้องคิดว่าน่าจะเป็นแบบมีสารเคมีหลายบ่ว่าเขาใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเนาะเออใส่ปุ๋ยใส่อิหยังหั้นนะคือว่ามันมันเริ่มดับสูญเนาะหรือว่าประมาณนี้บ่จักพี่น้องมันจั่งบ่มีนะเพราะแต่กี้ก็มีอยู่ไดก็มีพอได้กินอิสังหั้นนะอึ่งอิสังหั้นแต่กี้พวกอ้ายอิสังเพิ่นไปหาไต่หาหยังก็พอได้กินหลายหลายแต่กี้ตอนเรายังน้อยอิสังหั้นก็พอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องแต่มาปัจจุบันนี้ก็คือแบบมิดเลยบ่มีหยังเลยเนาะพี่น้องหรือว่าฝนบ่ตกแรงปานใดบ่ถ้าเบิ่งฮอดเดือนหกเดือนเจ็ดเนาะยามไร่ยามนาสิท่าเบิ่งอีกรอบหนึ่งสิพาพี่น้องไปหาไต่อีกจักเทื่อหนึ่งเนาะมาเทื่อนี้ก็คือแบบบ่ได้หยังเลยจ้าอืมสุดยอดบ่ได้หยังเลยคิดว่าสิไต่สิว่าสิได้อึ่งได้กบเออได้ได้เขียดได้อึ่งนั่นน่ะซะคิดว่าน้องลาว่าสิลองสิซั่วเขียดกินเนาะมื้ออื่นเช้าสุดท้ายมาก็คือแบบบ่ได้หยังเลยค่ะ <laughs> อ่าโอเคกันเลยพี่น้องสรุปก็คืออยู่บ้านเฮาบ่มีกบมีเขียดเนาะจ้ะมื้อนี้ก็สิขอจบคลิปส่ำนี้เด้อไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าเลยพาที่เข้ามารับชมคลิปน้องลามื้อนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องลาคือเก่าเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องลาเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะและก็อย่าลืมเข้ามาเป็นสมาชิกภายในช่องลาสาวอัตตปือได้เด้อจ้าพี่น้องเพื่อฝากเป็นกำลังใจให้น้องลาเนาะวันนี้ขอตัวส่ำนี้จ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อสวัสดีสบายดีจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย